ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์ ความมืดมัวกาย
สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พระวาจาของพระเป็นเจ้า ในเรื่องที่พระองค์ทรงเรียกศิษย์12 คน แล้วให้มาพบประทานอำนาจให้เขาขับไล่ปีศาจให้รักษาโรคและความเจ็บไข้ได้ป่วยทุกชนิด พระเยซูเจ้าทรงส่งศิษย์ทั้ง12 คนนี้ไปและให้ไปประกาศว่าพระอาณาจักรสวรรค์ใกล้เข้ามาแล้ว พระอาณาจักรสวรรค์ก็คือ พระอาณาจักรที่ไม่มีพรมแดน ที่ไม่มีใครเป็นหัวหน้านอกจากพระเจ้า และคนที่อยู่ข้างในนั้นต้องตระหนักให้ดีว่า เขา เป็นลูกของพระองค์ แล้วก็พยายามที่จะนำความสุขไปให้ทุกๆคนที่เราพบปะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ บรรดาพระสาวก ต้องไปประกาศ และเพื่อจะให้มีความสุขนั้นสาวกก็บอกว่าพระเป็นเจ้าได้ส่งพระเยซูเจ้ามา เพื่อไถ่เราทุกคนให้เป็นพี่น้องกัน เขาจะเป็นอยู่ในทวีปไหนไม่สำคัญตระกูลไหนไม่สำคัญประเทศไหนไม่สำคัญ และศาสนาไหนไม่สำคัญเราถือว่าเราเป็นพี่เป็นน้องกันเพราะพระเป็นเจ้าเป็นพ่อของเราทุกคน เมื่อพระองค์ เรียก12คนมาแล้วพระองค์ประทานอำนาจให้เขาขับไล่ปีศาจ อันนี้ก็เป็นงานใหญ่งานหนึ่งที่พระศาสนาจักรทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่ มีการขับไล่ปีศาจมีการอวยพรมีการอภัยบาป มีการ ช่วยเหลือบรรดา ผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วย เพราะหลายครั้งแม้ว่าปีศาจไม่ได้มาสิงแต่ก็มีโรคภัยไข้เจ็บที่มาเบียดเบียน พวกเราก็ช่วยกัน เพื่อจะให้คนเจ็บคนป่วย ได้หายด้วยการสวดภาวนาด้วยการเจิมศีล และนี้ พระองค์บอกกับเราว่าพระอาณาจักรสวรรค์ใกล้เข้ามาแล้ว ก็แสดงว่าพวกเราจะต้องใช้เวลา ให้คุ้มกับที่พระองค์ให้ เพื่อเราจะได้ช่วยเหลือกันทำให้แต่ละคนนั้นเป็นคนดี ซึ่งเป็นงานที่ยากที่สุดในโลก แต่ว่าเป็นงานที่เป็นไปได้ เพราะใครก็ตามที่ให้ความรักความห่วงใยแก่คนอื่น ก็ยังมีความหวังว่าคนนั้นก็จะได้ กลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่ง ได้พบปะกับพระเป็นเจ้า ฉะนั้น การที่ พระองค์บอกว่าเราทุกคนควรจะไปประกาศนั้น มันเป็นหน้าที่ ประการหนึ่งที่พวกเรามีตั้งแต่วันรับศีลล้างบาป เราจะต้องเป็นพยานยืนยันถึงพระองค์ยังไม่พอเราจะต้องพูด กับพี่น้องของเรา แม้จะเป็นคนนับถือศาสนาต่างกันก็ตามให้ได้เข้าใจว่าความดีที่พวกเรามีคล้ายๆกันในหลายเรื่องเนี่ยเราสามารถที่จะ มาช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพื่อช่วยเหลือโลกของเราให้ดีขึ้นให้สังคมของเราที่ป่วยอยู่ให้ได้หายจากความเจ็บป่วย แล้วก็เป็นสังคมที่อยู่ในสายตา ที่บอกว่าเป็นสังคมที่ดีในสายตาของเราในสายตาของพระเจ้า ขอพระเป็นเจ้าอวยพรพี่น้องครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์